เพิ่นเก่งเพิ่นสิว่าเพิ่นเก่งบ่ก่อหรือว่าคนเฮาเฮาบ่รู้นำเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นได้เริ่มเพิ่นก็ฟังนำนี่ล่ะเพิ่นก็เปิดฟังเรื่อย เป็นมนุษย์เพิ่นยังทุกข์ส่ำนี้เลยว่าจั่งซี้ที่เพิ่นเวลาเพิ่นตายไปเกิดเพิ่นไปตกอยู่ใน เกิดไปตกอยู่ในหม้องใดหม้องหนึ่งที่มัน เลยว่าจั่งซี้ ขนาดเป็นมนุษย์ยังทุกข์ส่ำนี้แล้วเนี่ย แล้วถ้าเพิ่นบ่สร้างผู้ใดสิสร้างให้เพิ่นป๋าเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นสิมาแบบว่าโอ๊ยตายไปแล้วตายไปแล้วก็แล้วเด้อ
เมียกูสร้างแล้วสิว่าเดะ
ลูกเต้ามันก็ทำบุญทำหยังไปให้เลยว่า มันบ่ได้เด้อเลยว่าจั่งซี้ได้เฮ็ดแค่ได้เลยว่า
โทรศัพท์เป็นหยังคือมัวแท้วะ
มั่วจังได๋กระจกมันมั่วมันก็โฟกัส
บ่
นี่แล้วป่ะ
ยอมเป็นยอมในทงในนา บ่เป็นคือหมู่บ้านคือบ้านเฮาเป็นแบบเบิ่งแหน่หลังนี้ทางนี้ก็มีคน
เขาก็หนีออกมานั่นล่ะ
ออกมาอยู่ในไร่ในนา
เออมันอยู่ไฮ่นาเพราะว่าไฟมันติดถนนเด้นี่ โอ้กินแต่เนื้อหลายท้องอืดเช้าเที่ยงแลงกันเลย
กินแล้วก็กินดิบ
หาไล่มาให้มันเนาะ ผมถามพ่อผมก่อนนะครับว่า ปั่นว่า ปิดเทอมปิด
แถวบ้านเฮาคือบ่ค่อยเห็นแล้ว
เฮ้ย
เอิ้นกสินณรงค์กระตาไอ้ปลาบัดน่ะกระตาเขาน่ะอีกาไม่ง่อยกินเนี่ย
ทุกมื้อนี่ไปหน้าก็เคยได้เอาจังไว้มัน
น้ำชี
โอ้นี่
มันจะมากวงเถอะบุ
มันคือมีเกาะ
มันเป็นเกาะ
น้ำมันเออมันก็นี่
น้ำชีบ่
แม่น้ำชี
น่าจะแม่นซี่ล่ะนี่เด้ป้าย
ลำซี่
แม่น้ำ
มันนี่
เบิ่งป้ายมันเบิ่งมัน
ชี
ลำ
ห้วยห้วยห้วยอิหยังห้วยเสียว
ห้วยเสียว
ไม้เสียว น้ำเสียวเสียวยังไงจังไปกวงแท้
เป็นห้วย
คือเวิ้งใหญ่
เสียวซี่ เงินไหลแม่น้ำแต่ละแม่น้ำ
แม่น้ำทางนี้มันหลายเนาะ ลงไปทางไอ้อิหยังอะ นครพนมออกไปทางแม่น้ำโขงอีกเนาะ
นั่งหลังไปตะบานเฮาปีดวนอยู่อันนั่นสามร้อยยอดเอ้ยตัวลมพัด
หลานนางหลับ
พ่อมันนั่งหนาบ่ได้เนาะไปนั่ง พ่อกะนั่งบ่ได้ ลมพัดเป็นหนา
นั่งแต่ท้าย
หนาออก แต่ หลานมันก็นอน
แอร์มันหนาวรึอากาศมันหนาวดอก
แย้มหนาว
อากาศข้างนอกเย็นบ่วะแม่งเสียกันยาวบ่ได้เอามาซะเฮียรอ
ป้านี่เป็นทหารเห็ดเนาะ
อันงู
เห็ดเมืองกาญกับเห็ดประจวบเห็ดประจวบแซ่บกว่าเด้อเห็ดปวกอยู่อยู่อยู่ประจวบมันสิดอกน้อยๆแม่นบ่แต่มันหอมหอมเด้ มันสิยำป๊อ
มันหอมคือเห็ดหัวหญ้าบ่
ดๆๆๆกว่ากัน
อยากกินแกงเห็ดหัวหญ้าแหม
เออ ไข่มันแซ่บกว่ากัน
บ่ได้กินจักว่ากี่ปีแล้วแกงเห็ดหัวหญ้า
แต่พอว่า เอาของอีแป๋วมันมีแต่ดอกใหญ่ๆบัดนี้ มันก็บ่แซ่บ
อันนึงลวกเนาะอันนึงสดมันก็ธรรมดา
แม่น
บ่อันนี้เขาก็ต้มลวก
เจ้าของแกงสด
เฮ็ดอันนั้นกูเอาให้พอมึงไปสองถุงย่านถุงนึงว่าจะเอาไปให้ใหม่ก็ลืมไปพอมึงสอง
เห็ดระโงก
เอาไม่เห็นว่าจะไปให้ใหม่แกงบ่ได้เอาไปทำมัน ให้มันแกงให้กินน้ำมัน
มื้อนั้นแกงเห็ดละโงกแกงเห็ด
แกงแล้วบ่
บ่ทันแกง
ละโงกอีแป๋วเอามาแกงแล้วบ่มีคนกิน
แข็งแรงเลยไหมมันแรงก็ได้ดอก
เฮ็ดละโงกมันมี
แกงต้องใส่แบบเปรี้ยวๆจักหน่อยมันจั่งแซ่บ
เราบ่เคยกินนะมันแกงเฮ็ด
ใส่ใบบักขามเปรี้ยวๆจักหน่อย แกงมื้อนั้นบ่เปรี้ยว
ผักติ้วเลยใช้ผักติ้วเลย
กล้วยหวีหนึ่งมันเอาเข้าไปไว้ในเรือน
บ่มีผักติ้ว
คือเขา
กล้วยเจ้าของ
อืม
มันอยู่ใดดอก มันหน่วยใหญ่แหม
มันมีหลายพันธุ์นางน้อย
บ่แม่นอยู่อยู่ภาคใต้เขา
หือมันพันธุ์หน่วยใหญ่ก็มี พันธุ์หน่วยน้อยก็มี
บ่อยู่
เรือนพี่นีหน่วยน้อยน้อยเล็บมือนางเท่านี้แหละ ทั้งที่ต้นใหญ่ แต่หน่วยมันน้อย
สมบูรณ์ว่าสมบูรณ์หรอวะได้ปุ๋ยดี
บ่แม่นมัน มันมันเป็นที่พันธุ์มันเป็นที่
<laughs> เป่งออกอะ
บ่อยู่ประจวบผู้ใดเอามาปลูกคือกันเขาก็เว้ากันคือกัน
พันธุ์
อันนี้พ่อใหญ่เหลิมเพิ่นซื้อพันธุ์มาจาก
หรือตะวันกำลังขึ้น
นี่เด้ซื้อพันธุ์มาจากบางสะพาน เพิ่นซื้อพันธุ์มาจากใต้ มันก็ต้องหน่วยน้อยที่พันธุ์มาจากนั่น พอที่เขาเอาแขวนไว้ก็มีแต่หน่วยน้อยๆบัดพอเจ้าของเอามาปลูกแล้วมีแต่หน่วยใหญ่ๆบัดนี้
ดินมันดีโอ๊ยปุ๋ย
อาก้อมันเลยว่า
ปุ๋ยบักเหลิมดี
อาก้อมันเลยว่ามันเป็นนำดินพ่ออาก้อว่าผมเห็นคนประจวบเขาก็เว้าคือเจ้าจั่งซี้ล่ะเพิ่นว่ากล้วยเล็บมือนางอิหยังมันกลายพันธุ์บ่เขาว่า
มันดินเหรอมันได้
ดินดี
อาหารสมบูรณ์มันก็เบ่งออกนะเบ่ง
อืมมีแต่เอาราศีสไลด์
แต่เนาะเขื่อนราศีสไลยอะ
ยังสิบ่มี
เขื่อนราศีสไลยอะ
น้ำนั่นก็สิบ่เป่งมาจากเขื่อนนั่นบ่ป้าซั่นน่ะ
เออสิแม่นคือน้ำห้วยเนาะ
น้ำ
เออลำเสียวห้วยเสียวนั่น
หอยเสียว
เราก็ไปเบิ่งติล่ะเขื่อนเขามันก็ใหญ่เติบอยู่เดะเขื่อนราศีสไลด์
ขากลับเราก็แวะก็ได้ตั่ว เที่ยงก็แล้ว บ่ายก็แล้วแล้วบ่แม่นบ่
แม่น
อืม กลับ
นอนแต่
สองก็ออก
กรุงเทพอยู่แล้ว มื้ออื่นเราก็ออก มื้ออื่นพู้นเราจั่งกลับ
เจ้าเจ้ากลับ
แล้วผมกลับยามเช้าเด้ล่ะ
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ เอาป้ากลับมื้อใด
กลับวันจันทร์
กินกิน